สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ แล้วก็สวัสดีชาวราศีพฤษภนะคะ วันนี้เป็นการอ่านดวงความรักรายปักษ์นะคะ คุมเนื้อหาแต่วันที่ สิบหก มิถุนายนถึง สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อาจารย์อิงโหราศาสตร์ไทยนะคะ ขออนุญาตสับไพ่เปิดดวงให้กับชาวพฤษภคนมีคู่ก่อนนะคะ ถึงจะตามด้วยคนโสดนะคะ พลังงานไพ่ของคนมีคู่ชาวพฤษภนะคะ คุณได้ไพ่ใบแรกขึ้น อ่า แปด แปดดาบนะคะ ราชินีไม้เท้า ไพ่สิบเหรียญ ไพ่ The Tower สองไม้เท้า แล้วก็ราชินีถ้วยค่ะ เอ่อ พลังงานไพ่เราจะเห็นค่อนข้างแบบ อืม อารมณ์ แบบแรงนิดหนึ่งนะคะ ไพ่ The Tower เนี่ยคือการ เขาเรียกว่า อารมณ์ความรุนแรงหรือการทะเลาะเบาะแว้ง นะคะ ยิ่งมีไพ่หมายเลขแปดดาบนะคะ ไพ่แปดดาบชุดนี้ก็จะเป็นลักษณะของ จะไม่เหมือนชุดไรเดอร์เวทนะนะคะ เป็นลักษณะการต่อสู้ นะคะ เราจะเห็นเหมือนลักษณะของภูเขาไฟระเบิดก็ได้ อืม เนี่ย มันก็จะสื่อถึงพลังงานสีมืดมืดมัวมัวแล้วก็พลังงานสีที่ของความ แข่งแย่งการทำลายล้างอย่างเงี้ยนะคะ เพราะฉะนั้นในความรักความสัมพันธ์ของชาวพฤษภเนี่ย ระวังมากที่สุดก็คือการทะเลาะ นะ การทะเลาะเบาะแว้งอ่ะ สองไม้ชุดนี้ก็เป็นภาพคนทะเลาะกันนะคะ เอ่อ เป็นภาพความขัดแย้งความไม่เข้าใจนะคะ ของเสียหายแบบทำลายล้างเนี่ยขึ้นสามใบเลย เพราะฉะนั้นระวังมากที่สุดเลยในเรื่อง อของ ความสัมพันธ์ความ ใช้อารมณ์เข้าหากันนะคะ ถ้าใครที่ยังไม่เกิดเหตุการณ์นี้นะคะ เพราะว่าไพ่อย่างเงี้ยอาจารย์มองบางคนก็ผ่านมาแล้วก็มี นะคะ ตอนนี้ก็มีความรู้สึกเจ็บปวดนะคะ คือไพ่ราชินี ไม้เท้าเป็นภาพผู้หญิงยืนถือไม้เท้า เธอพยายามที่จะเข้มแข็งแต่น้ำตาเธอไหลอาบแก้มนะคะ น้ำตาเธอไหลอาบแก้มเธอเศร้า นะคะ จะเห็น ไพ่ที่ชัดเจนว่า เธอพยายามที่จะ เขาเรียกว่า ยืนหยัดนะพยายามที่จะต้องกลับมาเข้มแข็งกลับมารักตัวเองหรือถ้าคุณเป็นผู้ชายคุณก็ต้องมองมุมกลับนะอาจารย์ไม่ได้ดูดวงให้ผู้หญิงคนเดียวนะแปลว่า <laughs> อย่างเดียวนะคะโทษทีดูได้ทุกเพศเพศที่สามหญิงชายดูได้หมดแต่ไพ่จะออกอารมณ์ว่าชาวพฤษภเจ็บปวด แต่ชาวพฤษภกำลังที่จะเข้มแข็งกำลังที่จะเขาเรียกว่า ถ้ามันไม่ใช่ ถ้าไม่เห็นความสำคัญ ของกันและกันนะคะไพ่สิบสิบเหรียญนี่อาจจะบอกว่าแต่ก่อนเคยรักกันมากเคย ชี้นกเป็นนกชี้ไม้เป็นไม้แหละนะไพ่ใบนี้การดูแลการ support การช่วยเหลือเกื้อกูลกันแต่แล้วพอมีวันหนึ่ง เกิดความแตกหักเกิดความไม่เข้าใจกัน นะคะ ถึงขั้นแบบบอกเลิกตัดสัมพันธ์แบบเหมือนฟ้าผ่าเปรี้ยงลงมา แบบไม่ทันตั้งตัวจนชาวพฤษภ อาจารย์มองเลยว่าแบบมันอ่อนละหวยโรยแรงอะไพ่ใบนี้นะคะแล้วก็ในที่สุดแล้วพอเป็นไพ่ราชินีถ้วยใช่ไพ่ราชินีถ้วยส่วนมากจะอ่อนแอแต่ไพ่ใบนี้อาจารย์มองว่า ชาวพฤษภจะ จัดการตัวเองได้อืมนะคะคุณจะเห็นไพ่เป็นลักษณะลูกศรชี้ลงมาที่ผู้หญิงคนนี้ที่ยืนอยู่ อ่านะเธอยืนอยู่เธอเธอใช้ มือเธอเทน้ำลงไปนะคะถ้าแปลก็คือชาวพฤษภกำลังที่จะ เขาเรียกว่าปลดปล่อยในสิ่งที่มัน ไม่ดีทั้งหลายเนี่ยให้มันไปกับสายน้ำให้มัน ออกไปจาก หัวของตัวเองก็ได้ นะคือคนคนนี้อยู่ในหัวสมอง มันเจ็บปวดมานานเราปลดปล่อยเขาไม่ได้สักทีแต่ตอนนี้คุณกำลังคิดว่า เขาไม่มีค่าพอละ คุณกำลังจะเทจะปลดปล่อยเขานั่นเองนี่คือไพ่ขึ้นประมาณนี้สำหรับพลังงานไพ่ของ อ่าชาว พฤษภนะขึ้นพลังงานของการเทการปลดปล่อยนั่นเองนะคะ โอเคค่ะเรามาดูฝั่งเขาละเขามี action แบบไหนบ้างอะที่เขาทำร้ายจิตใจชาวพฤษภได้ขนาดนี้เป็นเพราะอะไร ตอนนี้เขาเป็นยังไงอยู่เรามาดูฝั่งเขาบ้างนะ อ่าตัวเขานะคะเป็นไพ่ราชาเหรียญ เป็นไพ่ราชินีพระจันทร์ เป็นไพ่ห้าเหรียญ สองเหรียญ เก้าดาบ เอ่อเป็นไพ่ อัศวิน อัศวินดาบนะคะอัศวินดาบ โอเคค่ะอาจารย์จะแปลจากหน้าไพ่นะคะเพราะว่าหน้าไพ่จะไม่เหมือนไรเดเวตนะคะ ไพ่ราชาเหรียญขึ้นมาพลังงานของเขาเนี่ย อืมตอนแรกอาจารย์ว่าเหมือนเขาก็ ค่อนข้างที่จะ ไม่ยี่หระนะตอนแรกอาจจะมองว่า จบก็จบไปสิอะไรประมาณนี้เรื่องราวที่เกิดขึ้น นะคะตอนแรกก็เหมือนกับ อืม นอนเอกเขนกอะไพ่ใบนี้เหมือนมีความสุข นะคะมีช่วงที่ จบกันใหม่ๆเขาอาจจะไม่ได้แคร์แต่แล้วพอเมื่อ ปล่อยเวลามันผ่านไปคนคนเราเนี่ยจะเริ่มมารู้สึกตัวนะ อาอารมณ์ของคนเราเนี่ยมันมันเปลี่ยนได้อาจารย์มองบางครั้งคนเราด้วย ด้วยความวู่วามหรืออะไรก็แล้วแต่ละไพ่ The Tower เขาอาจจะตัดสินใจหรือใช้คำพูดหรือการกระทำที่มันไม่เหมาะสม แต่เขาสะใจอะตอนแรกอาจารย์มองว่าไพ่ตรงนี้มันไม่เหมือนไรเดเวตไงมันเป็นลักษณะของคน นอนอยู่บน ที่นอนตัวเองที่เต็มไปด้วยเหรียญเต็มไปด้วยด้วยความสุขอ่ะอืมแต่แล้วพอผ่านไปเขาจะเริ่มรู้สึกว่าเขาผิดนะฮะ ไพ่ราชินีพระพระจันทร์เป็นภาพของการทำร้ายของ เอ่อภาพของชายกับหญิงที่มีภาพผู้หญิงที่นอนจมกองเลือดอยู่คือมันไม่ได้แปลว่าทำร้ายกันขนาดนั้นนะแปลว่าแค่ทำร้ายจิตใจก็ได้ คือมันแปลว่า พอผ่านไปสักระยะหนึ่งจะเริ่มสำนึกผิดนะเนี่ยไพ่ห้าเหรียญขึ้นมา มีความสำนึกผิดในสิ่งที่ตัวเองทำไปกับคุณนะฮะคือเขาเนี่ยอยากปรับความเข้าใจเห็นไหมคะเป็นไพ่สองเหรียญคือการพูดคุยระหว่างหญิงชาย อ่าคู่นี้นะคะ จะเป็นเรื่องของการปรับความเข้าใจค่ะเพราะเขาจะต้อง กลับมาขอคืนดีกับคุณขอปรับความเข้าใจนะคะ อ่าไพ่เก้าดาบเนี่ยเป็นลักษณะของ อืมเห็นไหมคะว่าอัศวินคนเนี้ยมายืนอยู่หน้าบัลลังก์ อ่า หน้าบัลลังก์ที่ไม่มีคนนั่งอยู่ตรงตรงนี้ไงคะเขาจะมอง ว่า เฮ้ย เขาจะสูญเสียคุณไปจริงๆเหรอมันเป็นไพ่แห่งความ เอ่อ สำนึกผิดและความทุกข์เขาก็อาจจะกังวลว่าคุณจะไม่ให้อภัยเขาแต่เขาก็ไม่ได้ จะยอมแพ้ง่ายๆในแง่ของการง้อคุณนะคะอาจารย์เห็นไพ่ พลังงานอัศวินดาบขึ้นมาเนี่ย นะคะในมือเขาเนี่ยเหมือนถือกล่องเหมือนลักษณะรูปไพ่เป็นภาพวิวอะ กงล้อนะคะแล้วก็ยื่นให้เนี่ย อาจารย์มองลักษณะเหมือนกันนี่แหละคล้ายๆกันการขอปรับความเข้าใจขอคืนดีนะคะ มีความรู้สึกว่าไพ่อัศวินดาบ นะคะ มีความรู้สึกว่าไพ่ใบนี้เขาให้พลังงานที่ค่อนข้างบอกว่า อืมมีความมุ่งมั่นไม่ยอมแพ้ง่ายๆต่อให้คุณจะโกรธเขาขนาดไหนเนี่ย มันไม่มีภาพคนที่นั่งอยู่บัลลังก์มันก็แปลว่าคนนี้มาแล้วเขาผิดหวังเขามีความรู้สึกว่าคุณจะไม่ให้โอกาสเขา แต่เขาจะไม่ละความพยายามในการที่จะตื้อจะ ปรับความเข้าใจกับคุณนะคะนี่คือพลังงานไพ่ขึ้นประมาณนี้นะคะ ขอไพ่สรุปอีกครั้งหนึ่งค่ะ สรุปความสัมพันธ์นะคะ โอเคขึ้นสิบถ้วยขึ้นมานะคะ The Emperor เจ็ด เจ็ดถ้วย เจ้าชายไม้ สตาร์ ไพ่ แปดดาบนะคะ เอ่อสรุปความสัมพันธ์เนี่ยนะคะอาจารย์มองว่า ไม่น่าจะง่าย นะคะ คือคนคนนี้เขาก็มีความตั้งใจจริงนะที่สิบถ้วยที่จะเหมือนกับมาง้อมาขอคุณคืนดีกับคุณนะคะไพ่ The Emperor ขึ้นมานี่ก็ เขาเรียกว่าการใช้พลังงานที่ทุ่มเทในสิ่งที่เขาคิดว่าเขาจะ จัดการได้ให้ความรักมันกลับมาเหมือนเดิมได้นั่นคือ พลังงานไพ่ขึ้นแบบนั้นนะคะแต่ นะแต่ไพ่ที่ เกิดขึ้นเนี่ยอาจารย์มองว่ามันจะไม่ได้ง่ายเพราะหนึ่งไพ่สิบถ้วยยังโยงไว้ว่าเขาน่าจะมีใครบางคนในชีวิตเขาอยู่ด้วยนะคะเพราะฉะนั้นการที่ เกิดปัญหาแบบนี้นะคะเขาไม่น่าจะแก้ได้ง่ายๆเพราะอีกฝ่ายเนี่ยนะคะ ไม่น่าจะปลดปล่อยนะคะไพ่เจ็ดถ้วยเนี่ยเป็นลักษณะคนสามคนในภาพนะคะ คนสามคนในภาพที่คนหนึ่งพยายามที่จะออกจากความสัมพันธ์นะคะไพ่เด็กถือไม้เท้าแต่แล้วอีกคนเขาเขาก็ไม่ยอมเหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นคนคนนี้ต่อให้เขาอยากจะกลับมาคืนดีกับคุณอยากจะง้ออยากจะทำทุกอย่าง เพราะฉะนั้นเขาก็ไม่น่าจะ คือภายในปักนี้อาจารย์มองเลยว่าเขาจะทำไม่ได้ง่ายๆหรอก นะคะ อาจารย์มองว่าจุดหนึ่งของเขาคือเขามีความรับผิดชอบในสิ่งที่ ผ่านมาในชีวิตเขาเหมือนกันนะคะ อืมถึงแม้ว่าเขาอาจจะ ไม่ได้มีความรักกับสิ่งเก่าๆแล้วแต่สิ่งหนึ่งที่มีสำหรับคนคนนี้ไพ่ The Emperor กับสิบถ้วยคือความรับผิดชอบนะคะ ถ้าอีกฝ่ายหนึ่งขู่เขาเนี่ยนะคะในเรื่องของ อีกฝ่ายหนึ่งขู่อาจจะบอกว่าถ้าไม่มี ถ้าไม่มีคุณแล้ว ผมอยู่ไม่ได้หรือฉันอยู่ไม่ได้คนนี้ก็จะไม่กล้าที่จะ move ตัวเองออกมาอย่างแน่นอนนะคะเขาก็จะวังวนอยู่ในตรงจุดนั้นน่ะไพ่ ไพ่แปดดาบชุดนี้คือไพ่ถูกล้อมกรอบนะคะภาพ คนคนหนึ่งอยู่ตรงกลางนะคะแล้วมีคนลายล้อมเนี่ยมันแปลว่าถูกถูกล้อมกรอบนะคะ แล้วไพ่ The Star เนี่ยเป็นลักษณะของความเพ้อฝันความคิดการที่จะอยากหลุดพ้นการที่อยากที่จะเขาอยากที่จะ หลุดออกมาจากตรงจุดนั้นแต่เขาทำไม่ได้ดูแล้วเขายังทำไม่ได้นะคะเพราะฉะนั้น อาจารย์เลยมองว่าความรักความสัมพันธ์ของชาวพฤษภใครก็ตามที่มีเนื้อหาเหมือนที่ เรื่องราวที่อาจารย์อ่านเนี่ย คุณต้องใช้เวลา นะคะคุณต้องให้โอกาสอีกคนนึงมากกว่า มากกว่านี้นะคะในการที่จะแก้ไขปัญหาในสิ่งเดิมๆของ คนเรามันมีเรื่องราวในอดีต ทุกคนนั่นแหละค่ะ กว่าจะผ่านพ้นอุปสรรคไปได้บางคนก็อาจจะ สองเดือนสามเดือนหรือบางคนเป็นปีสองปีก็มีอะไรประมาณนี้นะคะก็ ดูกันไปก่อนก็แล้วกันนะคะว่าเขาจะแก้ปัญหาเขาแล้วกลับมาเริ่มต้นกับคุณแบบสมบูรณ์แบบได้เหมือนใจ ที่เขาอยากเป็นไหม นะคะก็ให้โอกาสกันก็แล้วกันนะคะไพ่ออกประมาณนี้โอเคนะคะ อาจารย์จะดูคนโสดบ้างนะคะอาจารย์ขอรวบไพ่คนมีคู่ก่อนก็แล้วกัน ไพ่คนโสดชาวพฤษภนะคะคุณได้ไพ่ อัศวิน ถ้วย ได้ไพ่ The Tower ได้ไพ่ The Sun ไพ่ The Magician สิบไม้ ราชา ไม้เท้าค่อนข้างบอกว่าไพ่ดีนะคะสำหรับคนโสดนะคะ อัศวินถ้วย The Sun ขึ้นมาเนี่ยแปลว่าคนโสดได้ข่าวดีนะคะจะมี ใครใหม่ๆเข้ามานะคะจากปัญหาที่ไพ่ The Tower อาจจะบอกว่า เราได้ผ่านเรื่องของความรักที่เจ็บปวดมาเหมือนกันนะคะแต่แล้วอาจจะแปลว่า ความไม่คาดคิดคาดฝันเกิดขึ้นก็ได้นะคะ คนที่เข้ามาอาจจะเป็นพ่อม่ายลูกติดแม่ม่ายลูกติดก็ได้ด้วยหรือเป็นรักต่างวัยเป็นคนทางไกลก็ได้นะคะอาจจะมีอาชีพเป็นข้าราชการทหารตำรวจก็ได้นะคะ หรือคนที่ทำเกี่ยวข้องกับ ด้านอสังหาริมทรัพย์ ด้านวิศวกรอะไรแบบนี้เข้ามานะคะ ที่จะเกิดขึ้น คนคนนั้นก็อาจจะเป็นทั้งชาวธาตุน้ำก็ได้นะคะ หรือคนที่เกิดวันอาทิตย์ก็ได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะที่ คนโสดชาวพฤษภจะเจอนะคะ น่าจะเจอกันในเรื่องของ ของงานด้วยอาจารย์มองเรื่องของงานหรือแม้กระทั่งเรื่องของ การไป สัมมนาประชุมอะไรสักอย่างนะคะที่จะเจอกัน การเดินทางอย่างนี้ก็ได้นะคะความรักที่จะเกิดขึ้น มีมีโอกาสที่เป็นความรักค่อนข้างสูงมากเลยนะคะอาจารย์มองนะก็น่าจะ เป็นความรู้สึกพึงพอใจได้ได้เร็วในเรื่องของนิสัยใจคอหรือเรื่องของคนที่มี เขาเรียกว่ามีความรับผิดชอบในหน้าที่การงานจะเป็นสิ่งที่ชาวพฤษภเนี่ย ตั้งความหวังไว้เลยว่าคนที่เข้ามาหนึ่งหนึ่งจะต้องเป็นคนที่หนึ่งนะมีความสามารถในเรื่องของงานเนี่ย นะคะเป็นคนเก่งเป็นคนที่แบบว่า อืม น่ารักนะคะเป็นคนที่ต้องเข้าใจชาวพฤษภมากๆด้วยนะคะ แล้วก็ไพ่ใบสุดท้ายเป็นราชาไม้เท้าเนี่ยก็เลยมองว่าคนที่เข้ามาเนี่ยดีนะอาจารย์มองดีดีในแง่ของความมั่นคงนั่นแหละค่ะ ดีในแง่ของหน้าที่การงานดีในแง่ของความรับผิดชอบนะคะก็เลยจะเกิด ความสัมพันธ์ที่ดีเกิดขึ้นในเรื่องของความรักในปักนี้สำหรับคนโสดนะคะมองเลยว่าเป็นข่าวดีแน่นอนนะคะเจอคนที่ถูกใจค่ะ นะคะก็ขอให้สมหวังนะคะโอเคเรามาดูไพ่คำแนะนำหน่อยนะคะ อืม เมื่อกี้อาจารย์ก็ <laughs> ได้ไพ่ชินเดนรอบอ่า รอบของชาวพฤอ่าเมษค่ะอันนี้เป็นชาวพฤษภก็ยังได้ไพ่ใบนี้อยู่ก็ต้องแปลเหมือนเหมือน เหมือนอ่าคล้ายๆเมษเหมือนกันนะคะว่าชินเดนเนี่ย มันคือเด็กมันคือการเริ่มต้นใช่ไหมคะ นะเพราะฉะนั้นคำแนะนำก็ต้องบอกว่าค่อยเป็นค่อยไปเหมือนกันนะคะในแง่ของความรัก เริ่มจากมิตรภาพที่ดีเริ่มจากการห่วงใยนะคะแล้วในที่สุดเนี่ยการเรียนรู้กันเนี่ยนะคะไพ่ดีทิสเนี่ย คือการหาเวลาให้กันด้วยนะหาเวลาการหาเวลาที่จะอยู่ใกล้ชิดกันนะคะการเรียนรู้กัน It's time to disconnect from the world ในที่สุดแล้วเมื่อถึงเวลาหนึ่ง พวกคุณจะสมหวังในเรื่องของความรักเองนะคะ อาจารย์มองอย่างนั้นนะ เพราะฉะนั้นใช้เวลาในการที่จะเรียนรู้ในการเริ่มต้นนะคะ ขอให้อย่าท้อถอยในเรื่องของความรัก ความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่น เมื่อนั้นท่านก็จะได้ ครอบครองหัวใจซึ่งกันและกันเองนะคะ ขอให้โชคดีค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ